สวัสดีค่ะ จิ๊บค่ะ
สวัสดีค่ะเจนค่ะ กลับมาพบกันเป็นประจำทุกเดือนนะคะสำหรับเดือนนี้นะคะเป็นการรายงานผลการดำเนินงานของกพรประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะพี่จิ๊บเราไปชมภาพกิจกรรมต่างๆกันเลยดีกว่าค่ะ
ได้เลยค่ะน้องเจน เริ่มที่อพรนิรันดร์เป็นประธานในการประชุมรายงานผลการศึกษา โครงการตรวจวิเคราะห์ปริมาณฝุ่นละอองขนาดไม่เกิน สองจุดห้า ไมครอน หรือ พี เอ็ม สองจุดห้า บริเวณสถานประกอบการเหมืองแร่ และอุตสาหกรรมพื้นฐาน ณ โรงแรมอามารีดอนเมือง แอร์พอร์ต กรุงเทพ เป็นประธานเปิดการฝึกอบรมเชิงปฏิบัติการเรื่องการรังวัด และจัดทำแผนที่ด้วยเทคโนโลยีสมัยใหม่ ณ ศูนย์เผยแพร่ความรู้และให้บริการ ชั้นหนึ่ง กพร และผ่านระบบซูม วันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เข้าร่วมพิธีถวายพระพรชัยมงคล เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ห้องโถงชั้นหนึ่ง อาคารสปอ และเป็นประธานในพิธีถวายสัตย์ปฏิญาณ เพื่อเป็นข้าราชการที่ดี และพลังของแผ่นดิน ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของกพร พร้อมด้วยผู้บริหารและเจ้าหน้าที่กพร เข้าร่วมพิธี ณ บริเวณห้องโถงชั้นหนึ่ง กพร และสรข หนึ่งถึงเจ็ด และในวันที่ ยี่สิบแปด ร่วมเข้าเฝ้า ตามหมายกำหนดการพระราชพิธี เฉลิมพระชนมพรรษา ณ วัดพระศรีรัตนศาสดาราม ในพระบรมมหาราชวัง นำทีมผู้บริหาร และเจ้าหน้าที่กพร ต้อนรับคณะผู้ตรวจราชการ กระทรวงอุตสาหกรรม ในโอกาสตรวจ แนะนำ และติดตามผลการปฏิบัติราชการของกพร ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ลงนามในพิธีข้อตกลง ยินยอมปฏิบัติตามมาตรการและเงื่อนไข ตามที่กฎหมายและสัญญากำหนดไว้ และเงื่อนไขที่กำหนดเพิ่มเติม เป็นเงื่อนไขในประธานบัตร ระหว่างกพร และบริษัทเอเชียแปซิฟิกโปแตสคอร์ปอเรชั่นจำกัด เป็นประธานในพิธีปิดโครงการ แบ่งปันแบ่งรักจากคนกรมเหมือง ปีที่ ห้า และส่งมอบลอตเตอรี่จำนวนกว่า สองหมื่นเก้าพัน ใบ และเงินจำนวน เจ็ดพันหนึ่งร้อย บาท ให้กับผู้แทนจากสรขเจ็ด เพื่อนำไปมอบให้กับศูนย์สาธารณสงเคราะห์เด็กพิเศษ วัดห้วยหมู จังหวัดราชบุรี
มาต่อกันที่รพรอดิทัศน์เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการกำกับการดำเนินโครงการ Project Steering Committee หรือ พี เอส ซี ภายใต้โครงการการจัดการเศษโลหะอย่างยั่งยืน โดยเป็นการดำเนินการร่วมกันกับยูนิโดรพรสกล ร่วมกิจกรรมส่งมอบพื้นที่เพื่อจัดสร้างระบบบำบัดน้ำเสียชุมชน และส่งมอบถังดักไขมัน ภายใต้โครงการจิตอาสาพัฒนาคลองแสนแสบ เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ณ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กก่อนวัยเรียน ชุมชนกมาลุนอิสลาม เขตคลองสามวา กรุงเทพ ร่วมกิจกรรมจิตอาสา เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา โดยส่งมอบกระดาษ เอ สี่ จำนวน หนึ่งร้อยสิบ รีม ให้กับมูลนิธิช่วยคนปัญญาอ่อนแห่งประเทศไทย ในพระบรมราชินูปถัมภ์ภายใต้โครงการ แปดสิบ ปี กระทรวงอุตสาหกรรม แปดพัน กิโลกรัม รีไซเคิลสู่สังคม เป็นประธานเปิดการอบรมเชิงปฏิบัติการ เรื่องการมีส่วนร่วม และดำเนินภารกิจด้านสิ่งแวดล้อม เหมืองแร่ของอปท และการทำงานเป็นทีมของคนต่างวัยต่างเจเนอเรชันอย่างไรให้ราบรื่น ณ โรงแรมบางกอก ชฎาห้วยขวาง กรุงเทพมหานครค่ะ
สำหรับงานตามนโยบายของอพร กวบ ร่วมทำความสะอาดพื้นที่ส่วนรวม และพื้นที่บริเวณบ้านพักภายใต้กิจกรรม Dpim Ch ดี ปรับภูมิทัศน์บ้านเราให้น่าอยู่ ณ บ้านพักกพร อำเภอพระประแดง จังหวัดสมุทรปราการ สรขสี่ และสรขหก จัดกิจกรรมเหมืองแร่ปลอดภัยห่วงใยประชาชน ปีที่ ห้า โดยมีการตรวจสุขภาพประชาชนที่อาศัยในพื้นที่รอบเหมืองแร่ ในจังหวัดชุมพร และจังหวัดชลบุรีตามลำดับค่ะ
หืมกพรของเราเนี่ยงานเยอะทุกเดือนเลยนะคะพี่จิ๊บ
ใช่เลยค่ะน้องเจน นี่ยังไม่หมดนะคะ เดี๋ยวเราไปดูการดำเนินงานตามภารกิจของกพรกันต่อเลยค่ะ การประชุมหารือร่วมกับผู้แทนจากสถานเอกอัครราชทูตญี่ปุ่นประจำประเทศไทย เพื่อแลกเปลี่ยนความคิดเห็นเกี่ยวกับ บี ซี จี Economy Model และหารือแนวทางความร่วมมือในการดำเนินโครงการ Automotive Recycling System เพื่อสร้างและพัฒนาระบบการจัดการซากยานยนต์ในประเทศไทยอย่างครบวงจร
อนุญาตสิทธิสำรวจและทำเหมืองแร่ แบ่งเป็นประธานบัตร สี่ แปลง ต่ออายุประธานบัตร สาม แปลง และอาชญาบัตรผูกขาดสำรวจแร่ หนึ่ง แปลง อนุญาตโรงประกอบโลหกรรม หนึ่ง ราย เปลี่ยนแปลงแผนผังโครงการ สี่ แปลง โดยสามารถจัดเก็บค่าภาคหลวงแร่ได้ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่จุดสี่หนึ่ง ล้านบาท และจัดเก็บค่าภาคหลวงแร่ประเภทหินอุตสาหกรรมได้ หกสิบสองจุดสาม ล้านบาทกบว ดำเนินการแก้ไขโพลีกอน แหล่งหินอุตสาหกรรมเพื่อการก่อสร้างไปแล้วจำนวน สองร้อยเจ็ดสิบ โพลีกอน และมติในที่ประชุมให้ดำเนินการปรับแก้โพลีกอน ที่มีพื้นที่ประกาศแหล่งหินเพิ่มเติม หรือพื้นที่ที่ติดกันจำนวน หนึ่งร้อยสิบสอง รูป จัดทำและเผยแพร่ กพร เศรษฐกิจปริทัศน์ ฉบับที่ สิบ ประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผ่านเว็บไซต์ของกพร
คณะอนุกรรมการพิจารณาคัดเลือกเหมืองแร่สีเขียว ลงพื้นที่และตรวจประเมินสถานประกอบการที่ขอรับรางวัลเหมืองแร่สีเขียว และรางวัลรักษามาตรฐานเหมืองแร่สีเขียวต่อเนื่องดีเด่น ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จำนวน ห้า ราย รายใหม่จำนวน สี่ ราย รายรักษามาตรฐานเหมืองแร่สีเขียวต่อเนื่องดีเด่นจำนวน สอง ราย
ติดตามการดำเนินงานโครงการผลักดันการพัฒนาสมาร์ทไมน์ให้คำปรึกษาสถานประกอบการในจังหวัดต่างๆ รวมจำนวน สิบห้า แห่ง รังวัดจัดทำแผนที่ภูมิประเทศ ด้วยอากาศยานไร้คนขับ และเครื่องสแกนภูมิประเทศ สาม มิติ สำรวจขุมเหมืองในพื้นที่จังหวัดสระบุรีจำนวน ห้า บ่อ ภายใต้โครงการบริหารจัดการน้ำในขุมเหมือง เพื่อแก้ไขปัญหาภัยแล้ง
สรุปปัญหาและวิธีการแก้ปัญหา ซ่อมบำรุงครุภัณฑ์คอมพิวเตอร์ โดยแบ่งตามประเภทปัญหาและหน่วยงาน รวม ยี่สิบแปด เรื่อง และให้บริการประชุมออนไลน์ด้วยโปรแกรม Zoom จำนวน สามสิบเก้า ครั้ง ลงพื้นที่วิเคราะห์ และตรวจประเมินรายงานผลการปฏิบัติตามมาตรการป้องกัน และแก้ไขผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อม ตรวจวิเคราะห์ทางเคมีของธรณีวัตถุ แร่เพื่อหาชนิด คุณภาพ และปริมาณของธาตุและสารประกอบจำนวน ยี่สิบห้า รายการ ในพื้นที่จังหวัดขอนแก่น ลงพื้นที่ร่วมกับเจ้าหน้าที่ สอจ.อุดรธานี เข้าตรวจสอบข้อเท็จจริง กรณีร้องเรียนตรวจสอบการทำเหมืองแร่ ในพื้นที่หมู่บ้านคำเจริญ หมู่ที่ เจ็ด ตำบลคำด้วง อำเภอบ้านผือ จังหวัดอุดรธานี
ให้คำปรึกษาแนะนำด้านเทคโนโลยี การบริหารจัดการวัตถุดิบอุตสาหกรรม และการลงทุนจำนวน ห้า ราย ตรวจสอบตัวอย่างแร่และธรณีวัตถุทางฟิสิกส์จำนวน ห้าสิบเจ็ด รายการ จัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาวัดและโรงเรียน เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ครั้งที่สาม ณ วัดเจ็ดยอด อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ เข้าร่วมการรับฟังความคิดเห็นของชุมชน ในพื้นที่ที่ขอประทานบัตร จังหวัดชุมพร และจังหวัดสุราษฎร์ธานี กิจกรรมถวายสังฆทาน และถวายเทียนพรรษา เนื่องในวันอาสาฬหบูชา และวันเข้าพรรษา ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ วัดพิทักษ์สมณกิจ จังหวัดภูเก็ต ตรวจและกำกับดูแลการประกอบการอุตสาหกรรมเหมืองแร่ และอุตสาหกรรมพื้นฐาน จำนวน สิบสอง ราย ตรวจสอบพิจารณาประกอบการขออนุญาต หรือการดำเนินการต่างๆ ตามพรบแร่ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ จำนวน สิบแปด ราย
เข้าร่วมการรับฟังความคิดเห็นของชุมชน ในพื้นที่ที่มีการยื่นขอประทานบัตร การทำเหมืองแร่ประเภทที่สอง ชนิดแร่หินประดับ ชนิดหินอ่อน ณ หอประชุมโรงเรียนท่าช่าง อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา ตรวจสอบกำกับดูแลการประกอบกิจการอุตสาหกรรมเหมืองแร่ และอุตสาหกรรมพื้นฐาน จำนวน สิบหก ราย การประกอบกิจการโรงแต่งแร่ที่เปิดดำเนินการ จำนวน สิบเอ็ด ราย แผนผังโครงการทำเหมือง จำนวน สี่ ราย และคำนวณปริมาณวัตถุระเบิด ประกอบการอนุญาต จำนวน หนึ่ง รายค่ะ
พี่จิ๊บใส่เสื้อกันฝนทำไมคะเนี่ย
อ๋อ พี่กำลังจะออกไปข้างนอกค่ะ ช่วงนี้ฝนตกบ่อยนะคะ ต้องพกร่มแล้วก็เสื้อกันฝนติดตัวไว้ค่ะ อย่าลืมติดตามข่าวสารดีๆของกพรได้ที่ YouTube Dpim Channel อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์นะคะ
สำหรับวันนี้พวกเราทั้งสองคนต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ